นิทานเรื่อง ผจญภัยใจกลางป่า วันหนึ่ง ขณะที่น้องพายกำลังเก็บของเล่นในห้องใต้หลังคา เขาเจอกับกระดาษแผ่นเก่า พอปัดฝุ่นออกก็พบว่า มันคือแผนที่ลึกลับของแดนป่าร้องเพลง ที่เล่าขานกันว่า ใครก็ตามที่ไปถึงใจกลางป่า จะได้ยินเสียงเพลงวิเศษที่สามารถทำให้สมหวังได้หนึ่งอย่าง น้องพายจึงรีบไปบอกโบโบ ซึ่งเป็นนกแก้วคู่หูที่รักมากทันที
โบโบ ดูนี่สิ ฉันเจอแผนที่ประหลาดบนห้องเก็บของ
ไหน ไหนให้ดูหน่อย
ดูเหมือนแผนที่นำทางนะโบโบ เราลองไปกันไหม
ไปสิ แต่เรารู้มาว่า ป่านี้มีต้นไม้ร้องเพลงได้นะ มีสัตว์ประหลาดน่ากลัวด้วย ไม่กลัวเหรอพาย
คงไม่มีอะไรร้ายแรงหรอกนะไปกันเถอะ
โอเคจ้า
ในระหว่างทาง พวกเขาเจอสะพานไม้ผุผุและเจ้างูตัวหนึ่งนอนขวางอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเด็กโง่ พวกเจ้าจะไปไม่ได้ ถ้าอยากข้ามต้องตอบคำถามฉันก่อน
หือ เอางั้นหรือ งั้น ถามมาเลย เราพร้อมแล้ว
เสียงอะไรไม่มีปากแต่พูดได้
โอ้ย ง่ายนิดเดียว ก็เสียงสะท้อนไง
โหโห เก่งจังเจ้านกน้อย ถูกต้อง ฮ่าฮ่างั้นพวกเจ้าไปได้
เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า ต้นไม้รอบข้างเริ่มส่งเสียงเพลงเบาๆ เหมือนกำลังฮัมเพลง น้องพายกับนกแก้ว ทั้งกลัว ทั้งหวาดผวา
หยุด พวกเจ้าจะผ่านไปไม่ได้ พวกเจ้าต้องร้องเพลงกับเราก่อน
ได้ได้ เอา
โลกนี้สดใสแต่ละแลกแตกแตกใจเรามุ่งไป ผจญภัยไม่หวั่นไหวแต่ละแลกแตกแตกพรึมพรึมพรึม
ในที่สุด พายกับโบโบก็มาถึงแอ่งน้ำเล็กๆ ใจกลางป่า มีแสงทองส่องลงมากระทบน้ำทำให้บริเวณนั้นสว่างไสวัย ทันใดนั้น แสงสีรุ้งก็พุ่งจากแอ่งน้ำขึ้นไปบนฟ้า พร้อมเสียงหัวเราะแว่วไปทั่วป่า จู่ๆก็มีเสียงลึกลับกล่าวขึ้นว่า
เจ้าหนูน้อย เจ้าทำได้ดีมาก ข้าจะให้รางวัลเจ้า จงขอพรหนึ่งข้อ ผมอยากให้ทุกคนในโลกได้ยิ้ม และมีความสุขเหมือนที่ผมรู้สึกตอนนี้ สาธุ จงได้ตามที่เจ้าขอ
พายกับโบโบ หันหน้าเดินทางกลับบ้าน พร้อมความทรงจำแสนวิเศษ และหัวใจที่เบิกบาน โดยมีสัตว์น้อยใหญ่ต่างวิ่งตามห้อมล้อม เดินตามพัลวัน ข้อคิดที่ได้จากนิทาน ความกล้าทำให้เราได้รู้จักการแก้ไขปัญหา และสามารถแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นได้ สิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นได้เสมอ